คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง สวัสดีครับ แอดมินคิมพารวย สวัสดี เอฟ ซี มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาชมในทางหวยนอยสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับในงวดประจำนะครับ วันเสาร์นะครับที่ สิบสี่ ธันวาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับเลขเด่นที่ผมได้มาสำหรับเมื่อวานแนวทางไว้ทำให้พี่น้องผิดหวังนะครับให้เด่นอยู่ที่ศูนย์กับเก้านะครับสายรูดสายเจาะเข้าสี่นอยนะครับตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษปกติจนถึง วี ไอ พี นะครับเข้าทุกนอยก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นแล้วก็มาชมเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มา เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดสามกับศูนย์นะครับเพื่อความชัวร์สำหรับศูนย์จะมีศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ดสำหรับสามจะมีศูนย์ สาม สาม หนึ่ง สาม สอง สี่ สามนะครับสามตัวเด่นหนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สาม เจ็ด หนึ่ง แปด ศูนย์นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมีศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม สามแล้วก็แปด แปดสายเบิ้ลสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดตามเป็นกำลังใจแอดมินก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ